บรรดาเพื่อนพิสูจสมณรทั้งหลายแล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่กำลังนั่งฟังอยู่เวลานี้วันนี้ก็คุยกันถึงความรู้สึกตามความเป็นจริงความจริงคัดเศษก่อนที่ต้องลบทิ้งไปรู้สึกว่าพูดตรงความรู้สึกตามความเป็นจริงเกินไป ที่ว่าเกินไปก็เพราะว่าพูดตรงตรๆนี่ก็เลยสงสัยว่าบรรดาท่านผู้ฟังจะมีถ้ามีขันติดีก็ดีอยู่ถ้ามีขันติไม่ดีก็จะเกิดสร้างความโกรธแค้นขึ้นมาจะเป็นการลำบากเพราะว่าเวลานี้ปรากฏว่าภาวะของประเทศ ที่พูดนี่เป็นวันที่สิบว่อเป็นเป็นที่สิ 2, บเจ็กรกฎาคมสองพอเพราะว่าเวลานี้ปรากฏว่าตามมหาวิทยาลัยต่างๆมีการเคลื่อนไหวมากเนื่องจากทางราชการจับบุคคลที่กล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ข้อที่จริงนี้อย่าเป็นประการใดก็เป็นเรื่องของทางราชการก็ไปเหตุผลก็แต่ละฝ่ายแต่ฝ่ายพระนั้นไม่เกี่ยวแต่ความจริงไม่เกี่ยวถ้าพูดเรื่องของพระตามความเป็นจริงถ้าคนนีกลุ่มหนึ่งเกิดการไม่พอใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งคณะใดคณะหนึ่งซึ่ไม่เกี่ยวกับการจับการกลุ่มเป็นเรื่องของทางศาส,สนา ก็จะกลายเป็นว่าผมเป็นปัจจัยสร้างความแตกแยกเขาบุคคลขึ้นในพระศาสนาทางบ้านเมือ,องกขาลังจะทะเลาะก,กันเราศาสนาก็เริ่มทะเลาะก,กันอีกก็เป็นการไม่ดีเรองขอเปลี่ยนดีลาสมัยก็ตามความขอพูดตามความเป็นจริงเหมือนกันแต่วงดอาการเครียดที่ผ่านมาเสีย วันนี้ก็ขอประรบเรื่องมโนมยิทธิ <c oughs> คำว่ามโนมยิทธินี่แปลว่ามีทิ์ทางใจบรรดาท่านพุทธบริษัทนิยญาติโยมที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนทำได้แล้วทั้งหมดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่เข้ามาบวชในวัดนี้ต้องทำได้ก่อนเมื่อทำได้แล้วก็พยายามจะให้เสื่อมเสีย ถ้าปล่อยให้เสื่อมจะถือว่าเป็นการปรามมัดพระพุทธเจา้าเพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจา้าหากว่าจะมีใครถามว่าทําไมจะต้องสอนมโนยิทธิซึ่งมีคนหลายกลุ่มหลายคนหลายคนนี่ความจริงเขาไม่ได้พูดที่อื่นบางคนก็มาพูดใส่หน้าผมเอง ว่าสอนนอกเรีนตนอกรอยไม่เป็นเรื่องไอ้คำมาสอนนอกเรีน่นอกรอยในบางทีเขาจะคิดว่าผมเป็นแบบพระกปิลาภิโุที่ในพระวินัยท่านบอกว่าตายจากความเป็นคนไปเกิดแนวเ,เวจีมหานรกแลวก็พาโยมกับน้องสาวลงเอเวจีมหานรกด้วยเฉพาะท่านกปิละ เมื่อลงอเวจีแล้วขึ้นมาเป็นปลาสีทองเกร็ดสีทองพอ,อพระพุทธเจ้าถามตามความเป็นจริงเสียใจเอาหัวตีข้างเรือตายและไปเกิดในเวจีมานรกใหม่ความจริงผมเป็นหนักใจแบบท่านกปิละเพราะว่าความรู้นี่เป็นของพระพุทธเจ้าที่ให้ไว้ ถ้าท่านูนใดเห็นว่าไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวก็จงคิดว่าพระพุทธเจ้าไม่เป็นเรื่องด้วยก็แล้วกันที่ผมกล่าวนี่ผมไม่ได้ประนามพระพุทธเจ้าแต่ว่าเมื่อท่านทั้งหลายเห็นว่าความรู้พระพุทธเจ้าใช้ไม่ได้ก็แสดงว่าท่านผู้นั้นไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของท่านผมปฏิบัติตามไม่ได้และบางท่านก็หาว่าเป็นการสะกดจิตบ้าง ความจริงการสะกดจิตต้องเป็นเหมือนกันหมดทำอะไรทำเหมือนกันรู้อะไรรู้เหมือนกันต้องทำได้เหมือนกันทุกอย่างเพราะถูกจิตบังคับแต่ว่าการที่มาฝึกนี่ทุกคนไม่ใช่ได้เหมือนกันบางคนวันเดียวได้บางคนสองวันได้บางคนถึงสาวันได้แต่ก็มีบางรายที่ที่สี่วันเริ่มได้แล้วบางท่านบอกว่า เป็นการเป็น,ปนโอภาสแสงสว่างอันนี้ก็ไม่ถูกคำว่าโอภาสแต่เป็นแสงสว่างเฉยๆเป็นผลการเจริญสมถะภาวนาบวกวิปัสนาภาวนาถ้าหลับตาไปแล้วจะเห็นแสงสว่างทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างล่างข้างบนอันนี้ผมเคยผ่านมาแล้วก็ไม่ใช่มโนยิธิบางท่านบอกว่าเป็นอุปาทาน ออปาทาในใี้เป็นการยึดมั่นถือมั่นจะต้องรู้อยู่ก่อนคิดไว้ก่อนาภาพนั้นภาพนี้เป็นยังไงแล้วไปเจอแบบนั้นอย่างนี้ได้โอปาทานคือยึดถือภาพไม่ยอมปล่อยจะต้องเป็นเหมือนที่ฉันเห็นมาก่อนคิดไว้ก่อนจึงจะถูกต้องอันนี้ก็ไม่ใช่อีก <c oughs> แล้วก็ที่ผมพูดอย่างนี้นะขอบรรดาเพ,พื่อนวิสุทธิสมณีนนทั้งหลายและบรรดาญายโยมพุทธบริษัท ก็จงอย่าไปโกรธผู้พูดท่านพูดเพราะท่านเข้าใจผิดท่านไม่ได้เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อนก็ไปเรื่องของท่านถ้าคิดว่าทําไมจะไม่ศึกษาก็ต้องนึกถึงตัวเราเองตัวเราเองท่านก็ดีผมคุณก็ดีผมก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดีเดิมทีดีเดิมทีเดียวเราก็เชื่อนรกสวรรค์แต่ว่าเราไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ <c oughs> ขอโทษต้องกินน้ำวันนี้ป่วย <c oughs> อาการป่วยเครียดมากเดินก็งงนั่งก็งงแต่ก็เพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อความดีของบรรดาญายโยมพุทธบริษัทก็ทำ <c oughs> ก็เป็นนั้นว่าเราก็มาพูดตามเรื่องของเราด้วยเมื่อกี้ที่ยงว้กินน้ำเอื้อกเดียวหายไปเลยผมไม่มีหนังสือ ผมไม่ได้ถือหนังสือมาในความรู้สึกของผมมีอย่างหนึ่งคือว่าผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เลวมากในสมัยก่อนสมัยเป็นเด็กเรื่องนรกเรื่องเทวดานี่ผมพบมาก่อนผมเชื่อเพราะทุกอย่างถ้าไม่ผมไม่พบมาก่อนนี่ผมไม่เชื่อ ผมก็เป็นคนประเภทหนึ่งที่เดาไม่ยอมเชื่อลอยๆจะต้องมีเหตุมีผลมีประสบการณ์เองที่มีเหตุมีผลแล้วผมก็ยังไม่เชื่อต้องชนเองแล้วต่อมาผมเป็นพระแล้วก็ผมเรียนนักธรรมเรียนบาลีแล้วผมได้บรรดาพูดผมได้พยายามพูดธรรมบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ ท่านเชื่อแต่ก็ไม่หมดการแคลงใจต่อมาเป็นนักเทศเทศเท่าไรญาติโยมก็ไม่หมดการาแคลงใจยังมีความรู้สึกเนี่ยเราเลวเหลือเกินที่กินข้าวของญาติโยมผ้าผ่อนทอสบายที่ใช้ญาติโยมก็หาให้สถานที่อยู่ญาติโยมก็หาให้ แล้วก็ก,การป่วยไข้มส่สบายญาติโยมก็หายา,ารักษาโรคให้รักษาหมอมาให้ <c oughs> แต่ว่าเราไม่สามารถจะสนองความดีของญาติโยมได้ตามความเป็นจริงไม่สามารถจะเปลี่ยงอารมณ์ของท่านได้มีความรู้สึกวันเลวมากทั้งๆท,ที่ความรู้นี่มีอยู่ยังได้บังับร,รบว่าความรู้ขององค์สมเด็จพระบรมครู <c oughs> คือพระพุทธเจ้าความรู้ที่ท่านสอนไว้ที่บรรดาผู้โบราณอาจารย์คือท่านใครละ่ะท่านพระพุทธโคสาจารย์ที่อยู่เมืองสะเทิมรัุธรรมวดีท่านกรุณาเขียนวิสุทธิมรรคเวลาที่จยแปลพระไตรปิฎกให้บรรดาพระอ่ันทั้งหลายเหล่านั้นตรวจ ถ้าวิสุทธิมักเขียนไม่ถูกต้องเขาไม่ยอมให้แปลพระไตรปิฎกจากภาษาสิงห์นมาเป็นภาษามาคตท่านก็พยายามเขียนเขียนแล้วเขาไม่ตรวจถูกต้องจึงได้ยอมให้แปลพระไตรปิฎกผมก็มีความมั่นใจว่าในฐานะที่พระพุทธโกสาจารย์แห่เงเมืองสุธรรมวดีท่านเป็นพระอรหันตปฏิสมิธายาน และบรรดาพระที่ลังกาที่เป็นผู้ตรวจสอบท่านก็เป็นพระอรหันต์ฉะนั้นความรู้ที่พระพุทธโกศอาจา,ารย์ุจนาไว้ต้องไม่ผิดคณะสงฆ์จังยกเป็นปะกรณ์พิเศษเป็นหลักสูตรของประเรียนแปดประโยคแต่ถ้าว่าถ้าถือในวิสทุทธิมรรคจริงๆผมปฏิบัติมาตามสายนั้นมันใช้เวลามากจริงๆ ผมบทมันแล้วใช้เวลาเกือบสองเดือน <c oughs> จึงสามารถทำวิชานี้ได้แต่ถ้าทำได้แต่ท่านอย่านึกว่าผมน่าเป็นคนวิเศษวิสูนะความรู้ที่ผมมาสอนพวกท่านก็ดีหรือว่าที่ผมส่งไว้ได้ก็ดีมันเป็นความรู้เป็ดเป็ดเป็นเศษความสามารถของดาพระอาหานทั้งหลายท่าน แต่ก็เราสามารถจะรู้จักสวรรค์นรกกันได้ก็อย่างดีผมก็แต่ว่าในวิสุทธิมรรคคือพุะตโคสา,าจารย์ทศจนาไว้ว่าบุคคลผู้ใดที่เคยได้แล้วมันไม่ใช่ก่อนอย่างที่คุญยานเป็นต้นท่านบอกว่าไม่ต้องตั้งท่าตั้งทางทำกระสินเพียงเห็นแสงสว่างจากช่องฝาที่ลอดมา เมื่อจับแสงสว่างเป็นอารมณ์ก็สามารถจะได้ทิพยคุยานได้ผมก็มาคำานึงถึงเรื่องนี้ว่าคนที่เกิดมานี้ที่ดีมีมากที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนมีสีเหล่าขึ้นหนึ่งอุคติตันยูมีกำลังใจเตรียมพร้อมในการปฏิบัติพร้อมจะได้มีความสามารถพร้อม ท่านประเภทนี้ฟังคำหัวข้อแค่หัวข้อเท่านั้นก็สามารถจะเข้าใจปฏิบัติได้ทันทีทันใด 2. วิปติเันยูท่านประเภทที่สองนี้มีกำลังใจดีแต่ความฉลาดน้อยไปนิดหนึ่งฉลาดน้อยกวกก่าพ่อนกแนะนำได้เพียงหัวข้อไม่เข้าใจตอ้องอธิบายจึงเข้าใจทำได้ 3. ปัจเนยะ ท่านพวกนี้มีกับความมีกําลังความดีพอควรแต่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้แต่ต้องปลุกปล้ำกันหน่อยจริงจะเข้าใจถ้าสอนผ่านไปผ่านมาอันนี้ไม่เข้าใจ,ต,จต้องจำต้องจาจี้จชาชัยซ้ําแซกันแล้วก็สี่ประทับประมะท่านพวกนี้ไม่มีเหตุไม่มีผลเป็นคนที่ไม่เอาไหน ประเภทที่เรียกว่าสอนเท่าไรก็ไม่รู้จักจำปฏิบัติเท่าไรก็ไม่มีผลเพราะอากูสอนครอบงำม,มากคนประเภทนี้พระพุทธเจ้าทรงหลีกีนระบรรดาเพื่อนพิสุสมันเนรผมปรารพบอย่างนี้ยังปรารพบว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีสมัยเมื่อพระองค์ยังอยู่พูดไม่กี่คำใช้เวลาไม่นานคนก็บรรลุมรคลมีอยู่ แล้วเมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูนิพพานไปแล้วบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายท่านพูดหน่อยเดียวคุณก็บรรุมากคณแต่ว่าความรู้ที่องค์สมเด็จพระทศพลสอนไว้ต้องมีต้องมีง่ายงายง่ายกว่าที่ผมศึกษามาย <c oughs> ิงได้พยายามคนา้คนคว้าค้นคว้านัไม่ใช่ปัญญาของผมเองนะครับต้องถือว่าค้นคว้าหลักสูตรที่พระธเจ้าทรงสอน เมื่อพบแล้วประมาณ40อย่างเศษลองมาปฏิบัติก็รู้สึกว่าทำง่ายแต่ว่าง่ายจริงๆจ,จ,จะต้องใช้เวลาถึง7วันแต่ก็อย่าลืมว่าผมเคยฝึกมาแล้วต้องใช้เวลาถึง7วันถ้าชาวบ้านในเวลาเจวันเขาไม่ไหวถ้าพระเจ็ดวันบางทีชาวบ้านอาจจะต้องใช้เวลาถึงเจเดือนนัน่นชาวบ้านไม่มีเวลาทำแน่ ยิงได้คิดว่าจะต้องหาความรู้ที่ง่ายที่สุดและมีผลสม่ำเสมอกันก็จึงไปได้หลักสูตรนี้มาหลักสูตรนี้จะได้มาต้องใช้เวลาจริงๆ23ปี23ปีไม่ใช่พ่ใช้ปัญญาคนควาเองหาบุคคลคือหลักสูตรหาได้แต่ต้องหาบุคคลที่ทำได้ด้วย คนที่ทําได้ต้องมีแล้วก็ต้องลองฝึกดูคนเครื่องพิสูจน์ก็เป็นนั้นว่าความรู้อันนี้นะที่ผมก็ไปได้มาจากอาจารย์สุขทึ่งท่านเป็นฆราวาสบรรดาเพื่อนพิสูจน์สมนเณรแปลกใจไหมครับที่ผมยอมตัวไปเป็นลูกศิษย์ฆราวาสท่านอาจจะแปลกใจหากว่าท่านมีมรณะทิฏฐิ ถ้าท่านมีมณะการถือตัวถือตนท่านแปลกใจแน่ว่าพระไม่ควรจะน,น้อมตนเข้าไปเป็นลูกศิษย์คราวาสแต่ว่าคนอย่างผมใช่ย่างผมยังไม่เคยคิดว่าผมดียังมีความรู้สึกว่าผมเลวแล้วก็ผมงโง่ทั้งนี้เพราะอะไรงโง่จริงๆกินข้าวคนญาติของโยมญาติโยมเลี้ยง สถานที่ญาติโยมหาให้ถ้าผ่อนทนสบายญาติโยมให้ยา,ารกักษาโรคหมอรกักษาโรคหมอยมก็ให้แต่ว่าผมเป็นคนอย่างไรไม่สามารถจะสนองกําลังใจของญาติโยมให้เข้าใจสวรรค์นรกจริงๆได้ดังนั้นผมคิดว่าในเมื่อผมยังเลวอยู่ถ้าใครเขาดีกับผมผมยอมรับเป็นครู ผมเคยรับคำแนะนำของเด็กแค่อายุส2องให้เหตุให้ผลนี่ผมเชื่อแต่คนนั้นไม่ใช่ใครเป็นลูกศิษย์ของผมเองนี่ระเบรดาเพื่อนพิสุทธ์สมณเนรนิสัยผมเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าใครมาเบ่งอดอดเลวนะไม่ใช่อดดีอันนี้ผมยอมไม่ได้ถ้าไม่ยอมไม่ได้ไหมายความไม่จะไปโชนตีกับเขาผมก็ไม่ยอมรับ คำแนะนําของเขาว่าคนผู้นั้นต้องมาแบบดีมาตามดีลาของพระพุทธเจ้าผมยอมรับจะนั้นความรู้นี้ต้องถือว่าเป็นประวัติส่วนหนึ่งของผมขณะที่ผมไมพปพบท่านอาจารย์สุขมันเป็นการเองเอบเอิญจริงๆครับที่ว่าเป็นการบับเอิญจริงๆท่านกําลังเอางี้ก็แล้วกัน อาจารย์สุขเวลานั้นท่านก็ดื่มเหล้าเป็นเรื่องแปลกแล้วก็คนมากินเหล้าวงเดียวกันเกิดท่าทายว่าไอ้สุขขอประธานอภัยผมไม่เรียกท่านอย่างนั้นนะเรียกตามข่าวคำทีำไ่ได้ยินมาไอ้สุขก็ว่าเมืองสอนคนไปสวปรรค์ไปนรกได้ใช่ไหมไอาจารย์สุข,ขก็บอกใช่คนนั้นก็บอกกูไม่เชื่อ กูไม่เชื่อสวรรค์มีนรกมีกูก็ไม่เชื่อความสามารถในคำสอนของมึงเอาคนแล้วก็เ,เกิดการท้าทายอาจารย์สุก็บอกว่าถ้าหากว่ากูสอนให้มึงเห็นนรกได้หรือว่าเห็นสวรรค์ได้มึงจะยอมเสียเหล้ากูหนึ่งขวดไหมในเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้คนนั้นก็ยอมดันั้นก็เลยบอกว่าถ้ามึงทําให้กูไปไม่ได้ เอ็งต้องเสียเล่าให้คูหนึ่งคนทั้งสองเกิดท่าไทยกันก็มาหันหน้ามาที่ผมก็บอกว่าพระคุณเจ้าเป็นพยายนดูนะครับผมก็เลยนึกดีวันนี้เป็นกรรมการขี้เมาแต่ผมไม่เด้็บเมากับเขาเป็นนั้นว่าท่าอาจารย์สุทท่านก็นสั่งหาดอกไม้มาสามดอกดอกละหนึ่งสีซึ่งมันหาไม่ยากมีข้างๆตัวคนนั้นก็เด็ดมา เอาทูปมาสามดอกเอาเทียนที่กูบชาที่เด้ว่าเทียนหนักบาทความจริงมันหนักไม่ถึงบาทมันหนึ่งเล่มแล้วใช้สตังหนึ่งสลึงยกครูแล้วใช้เหล้าหนึ่งขวดอันนี้แปลกผมก็นั่งนึกในใจว่าเออไอ,อ้เรื่องเพิ่อนอย่างนี้เนี่ยมันไม่น่าจะมีเหล้ามียาแต่วก็นั่งดูเขา <c oughs> จะทำยังไงกัน ต่อมาถ้าอาจารย์สุก็ลไปกริ่งพกตำข้าวมาพกตำข้าวนี่จะเข้าใจไม่เข้าใจเพราะไม่ธิมบายให้คนนั่งนั่งที่นกพกตำข้าวแล้วก็ท่านให้ภาวนาะวันมะพาทะอันนี้แปลกไม่มีวิธีกรรมอะไรเลยหลังจากนั้นท่านก็ใช้ทานทานน้ำมนต์พรมเมื่อพรมน้ำมนต์แล้วท่านก็ยืนอยู่ใกล้ ท่านบอกว่าท่านภาวนาวานาันโมทายะเป็นการควบคุมหลังจากนั้นเสร็จสักครู่หนึ่งท่านก็ทุกหอมจุดก็ไปโรยค่าค่ายมบุกให้ได้กลิ่นหอมแล้วก็กระดาษจ,จุดไฟช่วยแสงสว่างไปไปไปส่องที่ข้างหน้าไม่ใช่ถึงเนื้อนะให้ระวางท่านถามว่าสวา่งสวา,งงสวางแล้วด้ยอย่างสว่างแล้วด้ยอย่างคนนั้นบอกสว่างแล้วสว่างแล้วแต่ก็ดับไฟ ดับไฟแล้วท่านก็ถามสว่างด้อย่างบอกสว่างแล้วเห็นแสงเขาขาวพุ่งลงมามีไหมแสงสว่างที่พุ่งออกไปมีไหมคนนั้นบอกว่าเห็นแสงสว่างพุ่งลงมาจากข้างบนท่านก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นตัดสินใจพุ่งกายไปตามแสงทันทีคนนั้นก็บอกว่าเวลานี้ออกจากกายแล้วท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นตั้งใจไปนรก คนนั้นก็บอกวเวลานี้ถึงนรกแล้วเมื่อถึงนรกแล้วก็อธิบายความเป็นมาของนรกถูกต้องตามไตรภูมิและก็ถูกต้องตามที่ประสบมาตามพระบาลีผมฟังแล้วก็เป็นเรื่องอศัศจรรย์ก็เป็นว่าไปไปมาคนนั้นพบนรกหลายๆขุมตามที่เราเข้าใจผมก็แปลกใจ เรื่องที่อย่างนี้พระมีสินแท้ไปไม่ได้แต่คนที่เล้าเมายาไปได้และต่อมาคนนั้นก็ร้องบอกว่าอยากจะพบคุณปู่ที่ตายไปแล้วถ้าอาจารย์สุขบอกว่านึกถึงพระยาโยมท่านเชิญท่านมาสงเคราะห์คนนั้นก็บอกวเวลานี้ท่านพระยาโยมท่านมายี่ข้างขาแล้ว ไปถามท่านบอกบอกท่านบอกคุณปู่ชื่อนั้นชื่อนี้ตายไปเมื่อไรเวลานี้อยู่น,นรกไหมก็ปรากฏว่าคนนั้นบอกมาว่าพระยายมท่านบอกว่าในน,นรกไม่มีคนนี้แล้วคนนี้มันมีชีวิตอยู่มีความดีมากท่านเป็นคนดีมีความดีและก็ประการที่สองคนนี้มีศีลห้าเขบพ้นมานาน ใช้เวลาประมาณถึง30ปีแล้วก็มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงคนนี้มีจิตอยากจะไปนิพพานแล้วก็อาจารย์สุขก็บอกว่า,าถามท่านเบญายมท่านปณนิพานได้อย่างท่านเบญายม,ายายมบอกว่ายังคนนี้ไปอยู่ชั้นดุสิตเพ์ก็ก่อนจะตายเป็นพระโสดาบัน คนนั้นก็ถามว่าพระโสดาบันมีความประพฤติอย่างไงบ้างแต่นก็บอกว่าหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันหมดมันจะต้องตายคือไม่ประมาทในความตายสองคารพในพระพเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงแล้วสามมีศีลห้าบริสุทธิ์สี่จิตต้องการจุดเดียวคือนิพพานถ้าอย่างนี้มาเป็นพระโสดาบันแล้วกราบบาปกรรมทั้งหมด จะไม่สามารถลงโทษต่อไปอีกถ้าไปถึงนิพพานไม่ได้อย่างชั้นดุสิตต่อไปก็สามารถมาฟังเทศจ้าภาษิอานจบเดียวจะเป็นพระอาหารหันต์เป็นปานิพพานเลยและคนนั้นก็เลยหันไปถามท่านว่าคนอย่างผมจะเป็นพระโสดาบันได้ไหมเสียงบอกมาพยายมอกอย่างนี้มันไม่ได้หรอกอย่างนี้ต้องเป็นสัตว์นรก ราะการจะมาเนี่ยกิกนเหล้ามาเหล้าเนี่กินเฉยๆไม่มีโทษอย่างอื่นก็ต้องตกโลหะกุมพีแล้วท่านก็นชี้ให้ดูโลหะกุมพีคนนั้นล้อวัดตายแล้วพญายมบอกนี่เหล้าเฉยๆนะกินเหล้าเฉยๆถ้ากินเหล้าแล้วโกหกมเทศยังมีอีกขมหนึ่งกินเหล้าจะทำร้ายคนอื่นมีอีกขมหนึ่ง ้าบาปหนักกว่านี้ต้องลองคุมใหญ่อันนี้เป็นนรกเป็นนรกเล็กๆเศษๆนรกเขาเรียกว่ายมาโลกีนรกเสียงคนนั้นบอกว่าเวลานี้ก้มลงกราบพญายมว่าถ้าผมจะเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์แล้วปฏิบัติตนอย่างปู่เนี่ยจะไปเมืองปู่ได้ไหมพญยายมท่านก็บอกว่าได้ทําไมจะไม่ได้ให้ลืมความชั่วทั้งหมด านานอธินนาการเมม่สาสุราที่ผ่านมาแล้วทั้งหมด <c oughs> เลิกกันไม่คิดถึงมันนับแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ลืมคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะตายถ้าเราตายแล้วไม่ยอมมานรกอย่างที่ยืนอยู่ที่นี่เป็นทุกข์เราต้องการไปจุดเดียวคือนิพพานถ้าไปสวรรค์หรือผมหมดบุญวาสนาบารมีต้องพุ่งเหลาราลงนรกเพราะบาปเก่ามีอยู่ ดังนั้นเพีงอย่างเดียวคือปนิพานอารมณ์ทั้งอย่างนี้ถ้าส่งตัวเขาเรียกปโสดาบันบาปทั้งหมดที่ทํามาแล้วไม่ทําต่อไปตัวความทั้งคุยกันอยู่นานประมาณครึ่งชั่วโมงเสรผมก็อยขอระงับ <c oughs> ไม่พูดมากไปวว่าคนนั้นก็ถอดตัวกลับจุดเดิมท่านลุกขึ้นกราบอาจารย์สุข ขอมอบเหล้าพิเศษเงินค่าเหล้าให้รับตังก็เลยบอกว่าเขาหันมาทางผมว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชีวสินห้าผมจะครบถ้วนครับแล้วก็ผมจะไม่ลืมความตายพมนนรกแล้วไม่ไหวไม่ไหวไอ้เหล้านี่โอ้โหผมกินหน่อยเดียวคนน,าน,นารกเดือดกันคึบคึบคึอบ,คอบ,คอบอันนี้ไม่ไหวจริงๆแล้วก็ ปากกว่นนับนตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมาวันนั้นเขาให้เล่าอาจารย์สุขอาจารย์สุกก็เลิกกินเหมือนกันได้ความจริงอาจารย์สุข,กกาาสขท่านทําได้น่าจะเลิกกินเล่ามาแต่ปากกว่าอาศัยคนนั้นเป็นพิเศษเป็นเหตุให้อาจารย์สุขก็ไม่กินเล่าแต่วันนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ไม่ละเมิดสินะนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทของดีย่อมมีในที่ทุกสถาน าเราจะเป็นนามคนเมาว่าคนเมาเลวมันก็ไม่ทุกข์ความดีก็มีอยู่ท่านี้ผมเป็นพระนี่ครับผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เลวกว่าคนเมาแล้วชาวบ,บ้านเนี่ยเขาไหว้ผมผมไม่นนได้ไหว้ชาวบ,บ้านความรู้ก็จ้อยรอยเพียงเท่านี้ผมไม่สามารถจะมีมาแจกญาติโยมพุทธบริษัท นี่ผมเร็วมากผมมีความสุขเวลานั้นเมื่อก่อนเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเร็วอยู่แล้วแต่ว่าอตอนนั้นรู้สึกเร็วหนักขึ้นนี่ละบรรดาท่าน้งหลายก็ผมก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่าผมเร็วแต่ผมจะพยายามเปลื่องความเร็วเปล่องได้นิดๆหน่อยๆความจริงผมก็มีความรู้สึก,กว่าความรู้มโนยิทธิที่ผมให้ญาติโยมพุทธบริษัท มันยังน้อยกว่าความดีของบรรดาญาโยมทั้งหลายที่ส่งเค้าผมอาตมาก็ขอประทานอภัยกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่นั่งทีน่นี่ประมาณสอง้อยคนเศษวันนี้น้อยหน่อยนะ <c oughs> วันนี้น้อยหน่อยที่สนองคุณญาติโยมได้ไม่ไม่เป็นไปตามความประสงค์ต้องขออภัยแล้วก็ทุกคน ตั้งใจปฏิบัติมันจะเล็กๆน้อยๆ,อยๆก็ตามคอยสนองได้บ้างกับพอควรนะก็ถือว่าดีพอเป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้ต่นบรรดาท่านหั้งหลายมองเวลาไปมันก็นเลยสองนาทีผมตั้งใจคิดว่าจะพูดอีกอันหนึ่งที่มีประสบการณ์มาตอนนี้ก็เป็นเรื่องของผมผมก็ตัดสินใจว่าเอาละขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์ศุก แต่ว่าผมได้กินเหล้าไม่เป็นมาตั้งแต่เกิดไม่ไม่มีเหล้าไปอาชีพเรื่องเหล้าเปอาชีพที่ไม่เอาแน่แต่ว่าเวลายกครูท่านแต่แปลกวันนั้นสําหรับผมอาจารย์ศุกเวลายกหว้ครูท่านไม่ต้องการเหล้าเลยไม่มีสุรายาเมาไม่มีอะไรเ้งหมดตัวแท่อานาศุกเองเานก็เลิกเมามันดีมากวันหลังนะความจริงวันนั้นก็ขอเรียนท่านเห็นผลแล้วเนี่ย ขอเรียนเจอท่านท่านตักท,ท่านก็นขอรอบอกเอาวันหลังสะครับวันพรุ่งนี้ผมจะแนะนําให้อราบรรดาเพื่อนพิส์ทั้งหลายเป็นว่าวันรุ่งขึ้นถ้าก็มาแต่มาแล้วจะพูดอะไรกันได้ล่ะสัญญาณบอกหมดเวลาทิพ์เสียงจะหมดแล้วก็ขอหยุดก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์รณผลผลจงมีแด่บ,บร,รรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี